สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Blue Inside เจาะลึกทุกมุมของเชลซี อัปเดตทุกความเคลื่อนไหวของสิงห์บลู อยู่กับเราไม่มีตกข่าว
ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Blue Inside ที่วันนี้เราจะพาทุกคนไปตื่นเต้นไปกับข่าวร้อนๆจากแดนผู้ดี ใช่แล้วครับ เชลซีสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งพรีเมียร์ลีกทำเซอร์ไพรส์อีกแล้ว ครั้งนี้พวกเขาคว้าตัวดาวรุ่งพุ่งแรงจากฝรั่งเศส อย่าง Mamadou Sarr มาร่วมทีมแบบสุดปัง งั้นมาดูกันเลยว่าทำไมดีลนี้ถึงถูกพูดถึงกันทั่วโลกฟุตบอล Mamadou Sarr วัยเพียง 19 ปี เซนเตอร์แบ็กอนาคตไกล จากสโมสร RC Strasbourg ได้ย้ายมาสู่ถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ด้วยสัญญายาวถึง 8 ปี ใช่ครับ อ่านไม่ผิดครับ 8 ปี จนถึงมิถุนายน 2033 เลยทีเดียว ค่าตัวประมาณ 12 ล้านปอนด์ เรียกได้ว่าเป็นการลงทุนระยะยาวของเชลซีที่ชัดเจนมากๆ ดีลนี้ถูกยืนยันโดยเซียนข่าวอย่างฟาบริซิโอ โรมาโนเมื่อเช้าวันนี้ 9 มิถุนายน 2025 และที่เจ๋งกว่านั้นคือ เขาจะได้โอกาสลงเล่นใน FIFA Club World Cup 2025 ที่สหรัฐอเมริกาเลย โอ้โห เริ่มต้นแบบปัง ๆ เลยนะครับเนี่ย ก่อนจะมาเป็นสิงห์บลู ซาเคยสร้างชื่อกับโอลิมปิกลียอง และ RC Lens ในระบบเยาวชน ก่อนจะแจ้งเกิดเต็มตัวกับ Strasbourg ในฤดูกาล 2024 ถึง 2025 ลงสนามไป 28 นัด ช่วยทีมคว้าตั๋วไปเล่นฟุตบอลยุโรปได้สำเร็จ ความสูง 194 เซนติเมตร ความแข็งแกร่ง และการอ่านเกมที่เกินวัยของเขาทำให้แฟนๆ เชลซีตื่นเต้นสุดๆ โดยเฉพาะตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กฝั่งขวาที่หลายคนมองว่าเขาจะมาแก้ปัญหาให้ทีมได้แบบอยู่หมัด บางคนถึงกับจินตนาการคู่หูซาโควิล ที่อาจจะกลายเป็นกำแพงเหล็กในอนาคตเลยล่ะ แต่แหมแฟนบอลก็แซวกันสนุกๆว่าเชลซีตอนนี้เหมือนโรงเรียนสอนฟุตบอลมากกว่าสโมสรเสียแล้ว เพราะเซ็นสัญญานักเตะดาวรุ่งยาวๆแบบนี้บ่อยๆ จนบางคนถึงกับขำกลิ้งในโซเชียล แต่จริงๆ แล้วกลยุทธ์นี้ของเชลซีอาจจะฉลาดกว่าที่คิดนะครับ เพราะการเก็บนักเตะพรสวรรค์ไว้ตั้งแต่เนิ่นๆ จะช่วยสร้างทีมในฝันได้ในอนาคต แถมถ้าซาโชว์ฟอร์มเจ๋งในคลับเวิลด์คัพครั้งนี้ อาจจะกลายเป็นซูเปอร์สตาร์คนต่อไปของสโมสรเลยก็ได้ มาดูกันที่ตัวเลขสักหน่อย ซามีจุดเด่นเรื่องการเข้าสกัดที่แม่นยำ อ่านเกมได้ดี และยังมีความเร็วที่เหมาะสมกับฟุตบอลสมัยใหม่ เขาเคยเป็นกัปตันทีมชาติฝรั่งเศสรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปี และคว้าแชมป์ยุโรปมาแล้วในปี 2022 ดังนั้นอย่ามองว่าเขาเป็นแค่ดาวรุ่งธรรมดาเชียวล่ะ เพราะเขามีดีมากกว่านั้นแน่นอน ตอนนี้แฟนๆ สิงห์บลูเริ่มตื่นเต้นกันแล้ว บางคนบอกว่าขอให้เขาล็อกตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กฝั่งขวาได้ไวๆเลย บางคนก็ลุ้นว่าเขาจะได้ลงสนามทันทีในคลับเวิลด์คัพหรืออาจจะถูกปล่อยยืมต่อเพื่อเก็บประสบการณ์เพิ่ม บอกเลยว่าอนาคตของเชลซีอาจจะอยู่ในมือของหนุ่มน้อยคนนี้ก็เป็นได้ และนี่คือเรื่องราวสุดตื่นเต้นของ Mamadou Sarr ดีลนี้จะพาเชลซีไปสู่ความสำเร็จหรือเปล่า เขาจะกลายเป็นตำนานคนใหม่ของสโมสรหรือไม่ มาคุยกันหน่อยสิครับ บอกเรามาในคอมเมนต์ว่าคุณคิดยังไงกับการเซ็นสัญญาครั้งนี้ ชอบมุมไหนของซาบ้าง หรือมีคำแนะนำให้โค้ชของเชลซีไหม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Blue Insight ไว้ให้ครบ เพื่อไม่พลาดข่าวฟุตบอลมันๆ แบบนี้ทุกสัปดาห์ และถ้าคิดว่านี่เป็นคลิปที่เพื่อนๆต้องดู แชร์ต่อให้ไวเลยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้ากับเรื่องราวฟุตบอลที่ยังร้อนแรงไม่มีหยุด บ๊ายบาย